ครับผม สวัสดีครับ พบกับช่างบอลขึ้นแขนขึ้นหลักขึ้นหนักของพ่อนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็น ชุดดักไก่ป่านะครับลูกค้าสั่งมาครับ อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับเนาะ ก็ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นเชือกหนังถักนะครับ เหมือนเดิมครับงานช่างบอลครับ ความกว้างของบ่วง5 นิ้วนะครับ เอานะครับ วันนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ 28เนาะครับเนาะเดือน5ปี63ครับ นะครับ อันนี้ก็อีก เจ้าที่เพิ่นโทรมาเอา3ชุดเนาะ มี บ่วงเดียว1ผีเสื้อ2ครับ15หลัก2ชุดเนาะครับเนาะ15หลัก2ชุดด้วยครับ นี่ครับ รายละเอียดงานก็ตามนี้นะครับ พร้อมลังเก็บนะครับ ถ้าอยู่ในราคา30บ่วงนะครับต่อชุดเนี่ย550 บาทได้ครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่มอีก30 บาทได้ครับ ก็ประมาณ580เนาะครับเนาะ นะครับ ถ้าเอา3ชุดนี่1,500ได้ครับ รวมส่งครับเก็บเงินปลายทางครับ ถ้าเอาชุดเดียวก็550ครับถ้าโอนถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีก30 บาทเนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นก็ได้เอา3ชุดแล้วก็กระเป๋าไก่1อันครับ อันนี้ก็เป็นหม้อง ที่เสียบหลักด้วยครับ อันนี้มี นี่ครับ มันจะมี ปิดหน้าปิดหลังนะครับ อันนี้ตรงปิด นี่ครับตรงปิดก็มีครับ อันนี้ก็ลองโทรมาถามราคาเบิ่งนะครับ พร้อมกระเป๋าไก่เนาะครับเนาะ นี่ครับ พร้อมกระเป๋าไก่ครับ สามชุด 1,500 500 นะครับ สามชุด 1,500 อันนี้หนึ่งชุด 550 เก็บปลายทางบวกเพิ่ม 30 ครับ นะครับเนาะ นี่ครับ ก็เป็นเชือกหนังถักเบิดนะครับ นี่ครับ ม้วนมัน ครับผม มื้อนี้ก็จะไปส่งงานนะครับ วันที่ 28 นะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่างบอลด้วยนะครับเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ติดตามรับชมไว้ครับ ก็ลูกค้า ผมก็เฮ็ด 30 นะครับ แต่ว่าผมแถมให้ไปนำหนึ่งหลักเนาะครับเนาะ เป็น 31 เนาะครับเนาะ ต่อชุด 550 เนาะครับเนาะ ก็แถมทุกอันครับ แถมทุกท่านครับ เฮ็ด 30 หลัก 550 แต่ว่าแถมให้หนึ่งหลักเป็น 31 เนาะครับเนาะ ครับผม สนใจแบบใดก็ทักมา โทรมาสอบถามเบิ่งครับ เนาะครับเนาะ เดี๋ยวช่างบอลไว้ส่งงานรอบเช้าครับ นะครับ ขอขอบคุณนะครับเด้อ โทรมาสั่งจองครับผม สนใจก็โทรมาที่ 0839172872 นะครับเด้อ ครับผม ก็สวัสดีครับ มันๆ ครับ